สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลเล็งคว้าเดยองเสริมแดนกลางค่าตัวไม่แพงแต่ติดปัญหาเรื่องค่าเหนื่อย ทีมทองนะครับรายงานมาว่าหงแดงลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวแฟรงกี้เดยองกองกลางตัวเก่งของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะพอใจขุมกำลังในปัจจุบันแต่ลิเวอร์พูลก็ยังคงมองหาโอกาสในการเสริม ทัพในตำแหน่งกองกลางอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะยิ่งเมื่อสัญญาของนักเตะตัวหลักหลายคนกำลังจะหมดลงทั้งเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเวอร์จิล ฟานไดค์และโมซาลาห์ เดยองกลายเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจสำหรับลิเวอร์พูลเนื่องจากสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนในถิ่นแคมป์นูสัญญาของเขากับบาร์เซโลนาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก แต่การเจรจาสัญญาใหม่ยังไม่มีความคืบหน้าทำให้บาร์ซ่าอาจตัดสินใจขายเขาออกไปในช่วงซัมเมอร์เพื่อลดภาระค่าใช้จ่าย ข่าวดีสำหรับลิเวอร์พูลคือบาร์เซโลนาพร้อมรับฟังข้อเสนอราว สามสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงมากนักเมื่อเปรียบเทียบกับค่าตัว หกสิบสาม ล้านปอนด์ที่แมนเชสเตอร์เคยยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเดยองเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามอุปสรรคสำคัญในการคว้าตัวเดยองคือเรื่องค่าเหนื่อยที่สูงลิ่วลิเวอร์พูลต้องการให้เขาลดค่าเหนื่อยลงมาอย่างมากหากอยากต้องการย้ายมาร่วมทีม ซึ่งยังไม่แน่ชัดว่าเดยองจะยอมรับเงื่อนไขนี้หรือไม่ สรุปประเด็นสำคัญนะครับลิเวอร์พูลสนใจคว้าตัวเดยองเสริมแดนกลางบาร์เซโลนาพร้อมขายเดยองในราคา สามสิบห้า ล้านยูโรแต่อุปสรรคคือเรื่องของค่าเหนื่อยที่สูงของเดยองลิเวอร์พูลต้องการเดยองให้ลดค่าเหนื่อยหากเขาต้องการย้ายทีมนะครับ ด่วนมีรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้บรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับเวอร์จิล ฟานไดค์ปากกาหลังในวัย สามสิบสาม ปีของพวกเขาเรียบร้อยแล้ว โดยในสัญญาฉบับใหม่นี้ฟานไดค์จะอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด และคาดว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้อีกด้วย รายงานนี้มาจากทีมทอล์กนะครับ หงแดงยิ้มฟานไดค์จรดประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่ยาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด มีการรายงานจากทีมทอล์กนะครับระบุว่าหงแดงลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเวอร์จิล ฟานไดค์ปากกาหลังตัวเก่งในวัย สามสิบสาม ปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสัญญาฉบับนี้จะทำให้ฟานไดค์อยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลที่จะเห็นแนวรับคนสำคัญอยู่ช่วยทีมต่อไปในระยะยาว แม้ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดของสัญญาฉบับใหม่นี้อย่างเป็นทางการแต่คาดว่าจะมีการประกาศข่าวดีจากสโมสรในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ฟานไดค์ย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นสถิติโลกสำหรับกองหลังในขณะนั้นเขาโชว์ฟอร์มอย่างแข็งแกร่งและกลายเป็นกำลังสำคัญในการพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอฟเอคัพลีกคัพและฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ การต่อสัญญาฉบับใหม่ครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่อาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมมีต่อเวอร์จิล ฟานไดค์และความสำคัญของเขาที่มีต่อทีม แต่อย่างไรก็ตามนะครับยังคงต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการจากสโมสรลิเวอร์พูลเกี่ยวกับรายละเอียดของสัญญานี้นะครับยังไงก็ต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งข่าวที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือมากกว่านี้หน่อยนะครับก็รอก่อนแล้วกันนะฮะเพราะทีมทอล์กระดับความน่าเชื่อถือเนี่ยถือว่าเป็น tier เกียร์ต่ำที่สุดเลยจริงๆนะฮะ มาร์ติเนสยกย่องลิเวอร์พูลชุดนี้แข็งแกร่งหลังโชว์ฟอร์มดุไล่ถล่มเลสเตอร์ซิตี้ โรเบโต มาร์ติเนสนะครับอดีตผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันออกโรงยกย่องความแข็งแกร่งของลิเวอร์พูลภายหลังจากที่หงแดงโชว์ฟอร์มร้อนแรงไล่ถล่มเลสเตอร์ซิตี้ไปอย่างขาดลอย สามประตูต่อหนึ่งในวันบ็อกซิ่งเดย์ซึ่งส่งผลให้พวกเขาขยับหนีห่างคู่แข่งเจ็ดคะแนน และนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอย่างเหนียวแน่น เกมดังกล่าวนะครับลิเวอร์พูลได้ประตูจากโคดิกาโปเคอร์ติสโจนโมเมดซาลาโดยมาร์ติเนสครับรู้สึกประทับใจอย่างยิ่งกับคุณภาพของนักเตะตัวสำรองที่อาร์เนอ สล็อตเลือกใช้ซึ่งผู้เล่นอย่างโดมินิก โซบอสไลเดโกโชตาและฮาวิเอเลียตต่างถูกส่งลงสนามในช่วงครึ่งหลัง เมื่อคุณมองไปที่ผู้เล่นที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาพวกเขาก็อยู่ในระดับเดียวกันกับผู้เล่นตัวจริงเลยมาร์ติเนสกล่าวในการวิเคราะห์เกมกับ Amazon Prime พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากและเป็นการแข่งขันที่เข้มข้นด้วยจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งมากฤดูกาลนี้โคดิกาโปและเคอร์ติสโจนสองผู้เล่นที่ทำประตูในเกมนี้ได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอโดยทั้งคู่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีก เก้า และ แปด เกมตามลำดับซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่อาร์เนอร์ สล็อตมีต่อขุมกำลังของเขา ทางด้านอาร์เนอร์ สล็อตนะครับก็ได้กล่าวถึงความพอใจที่มีต่อตัวเลือกในแนวรุกหลังจากที่กัปโปทำประตูที่สิบของฤดูกาลนี้ในทุกรายการผมคิดว่าความแตกต่างหลักๆอันเป็นเพราะการจัดตัวของสามประสานในแนวรุกนั้นแตกต่างจากการจัดตัวณตอนนี้เล็กน้อยอาร์เนอร์ สล็อตกล่าวผลงานที่ดีขึ้นของกัปโปเราคาดหวังให้ปีกของเราเล่นริมเส้นเพื่อพยายามให้พวกเขาเล่นแบบตัวต่อตัวซึ่งโคดี้ก็ทำได้ดีมากส่วนลูโซดีอาร์ตทำได้ดีมากเมื่อเล่นจากทางซ้ายแต่ในความเห็นของผมลูโซก็เล่นในตำแหน่งหมายเลขเก้าได้เช่นกันเขาทำได้ดีมากๆในเกมเจอกับสเปอร์ตอนนี้โคดี้กลับมาเล่นร่วมกับโมอีกครั้งเป็นเรื่องที่ดีที่มีตัวเลือกมากมายในทุกตำแหน่งจริงๆรวมถึงสามประสานในแดนหน้าอีกด้วย ชัยชนะในเกมนี้ทำให้ลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างมั่นคงโดยพวกเขานะครับแพ้ในลีกเพียงแค่เกมเดียวและมีคะแนนนำหน้าเชลซีอยู่ถึงเจ็ดคะแนน กัปโปเผยนะครับลิเวอร์พูลมุ่งมั่นคว้าชัยชนะทุกนัดหลังขึ้นนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกโคดี้กัปโปครับปีกดาวรุ่งของลิเวอร์พูลยืนยันว่าทีมยังคงมุ่งมั่นที่จะคว้าชัยชนะในทุกเกมที่เหลืออยู่หลังจากโชว์ฟอร์มร้อนแรงขึ้นนำเป็นจ่าฝูงในลีกโดยคะแนนทิ้งห่างเจ็ดแต้มแถมยังแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกม หงแดงเปิดบ้านเฉือนชนะเลสเตอร์ซิตี้ สามหนึ่ง ที่สนามแอนฟิลด์ในวันบ็อกซิ่งเดย์ซึ่งส่งผลให้พวกเขากลับขึ้นไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงตารางคะแนนอีกด้วยหงแดงนะครับเปิดบ้านเฉือนชนะเลสเตอร์ซิตี้ สามหนึ่ง ที่สนามแอนฟิลด์ในวันบ็อกซิ่งเดย์ส่งผลให้นะครับนำเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกแถมยังแข่งน้อยกว่าทีมอันดับที่สองอยู่หนึ่งนัดนำอยู่เจ็ดแต้ม หลังจบเกมดังกล่าวแกโปผู้ทำประตูตีเสมอกับลิเวอร์พูลในช่วงครึ่งแรกหลังจากที่จอร์แดนอายิวยิงพาจิ้งจอกสยามขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่หกก่อนที่เคอร์ติสโจนและโมซาลาจะมาบวกเพิ่มอีกคนละลูกในครึ่งหลังช่วยให้ลูกทีมของอาร์เนอ สล็อตเก็บสามแต้มสำคัญพร้อมรักษาฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เราโฟกัสไปที่เกมถัดไปเท่านั้นแกโปกล่าวกับ Amazon Prime Video Sport หลังจบเกมปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ดี แต่จุดแข็งอย่างหนึ่งของทีมเราและทีมงานก็คือการมองทีละเกมเหมือนกับเป็นเกมใหญ่เหมือนกับว่าเราไม่เคยเจอคู่แข่งนี้มาก่อนซึ่งทำให้เรายังคงถ่อมตัวและทำงานหนักกันต่อไปเมื่อถูกถามว่าพวกเขาจะสามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนี้ไว้ได้หรือไม่ท่ามกลางโปรแกรมการแข่งขันที่อัดแน่นกาโปก็ตอบว่านั่นคือเหตุผลที่เราต้องฝึกซ้อมกันอย่างหนักและหวังว่าเราจะทำได้เราจะทุ่มเทเต็มที่ในทุกๆเกมและหวังว่าเราจะสามารถไปไกลในทุกรายการแข่งขัน กาโปพูดถึงประตูที่ทำได้นัดพบกับเลสเตอร์ เราฝึกซ้อมการเปิดบอลและการยิงประตูกันเยอะมากโค้ชพูดเสมอว่าการฝึกซ้อมทำให้สมบูรณ์แบบแน่นอนว่าตอนที่เราโดนนำไปก่อนเราต้องสู้เพื่อตีเสมอให้ได้เรามีโอกาสทำประตูหลายครั้งในจังหวะนั้นผมได้รับบอลจากแมกกาผมเลี้ยงเข้าตัดในแล้วเห็นพื้นที่ว่างผมก็เลยยิงแบบที่เราฝึกซ้อมกัน กาโปพูดถึงสถานการณ์ที่ลิเวอร์พูลต้องตามหลังเลสเตอร์ในเกมล่าสุดเรารู้ว่าเรามีคุณภาพแต่บางครั้งบางคราวเราก็ต้องตกเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อนก็ไม่ใช่เรื่องดีเรากำลังพยายามปรับปรุงในจุดนี้เราเริ่มต้นเกมด้วยการครอบครองบอลที่ดีและหลังจากนั้นเราก็มีช่วงเวลาที่เสียสมาธิทำให้พวกเขายิงประตูขึ้นนำเราต้องแก้ไขจุดนี้ต่อไป กาโปพูดถึงความรู้สึกที่เหมือนอยู่บ้านกับลิเวอร์พูลนั่นว่าผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้านที่นี่เรามีทีมที่ดีมากซึ่งทำให้ผมสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้และแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ผมจะทำงานหนักต่อไปและพยายามทำให้ดีที่สุดในทุกๆเกม กาโปพูดถึงความแตกต่างสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ที่อาร์เนอ สล็อตเข้ามาคุมทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เรามีบอลผมคิดว่าเรามีโครงสร้างการเล่นที่ดีขึ้นบางทีอาจจะไม่เน้นการเล่นบอลโยนยาวมากนักและเน้นการครอบครองบอลมากขึ้นผมคิดว่านั่นคือข้อแตกต่าง กาโปพูดถึงการรักษาระดับความเข้มข้นในการเล่นมันยากที่จะพูดผมคิดว่ามีหลายปัจจัยทั้งการนอนหลับการฟื้นฟูสภาพร่างกายการฝึกซ้อมการพักผ่อนมันคือหลายๆอย่างรวมกันถึงแม้ว่าเราจะมีผู้เล่นอายุน้อยหลายคนแต่ทีมงานและผู้เล่นที่มีประสบการณ์ก็ช่วยให้เรายังคงเป็นความมืออาชีพและฟื้นฟูสภาพร่างกายดีๆจากชัยชนะเหนือเลสเตอร์ซิตี้ทำให้ลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเต็มกำลังโดยมีกาโปเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของทีมด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นและพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องเชื่อว่าแฟนบอลหงส์แดงคงตั้งความหวังไว้ว่าดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์จะช่วยทีมประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้นะครับ นี่คือสู่ข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ